มาดเน ตกบทจามบทนำกะเวนักดอกแม่เอ็ง นะโอ้ยน้อแม่คักปันตาเฮาเห็นกันเรื่องลาวกำลังแก่งนะอันโลกแพงกำลังหายไม่ลืมคุณ พ่อกับแม่ไผเสด็จกะตำแต่พ่อแม่เป็นข่อยบ่งอข่อยบ่ไข่กะส่วนพ่อ นางโอ้ยน้อแม่ฝากให้เสือฟ้าพ่อ แม่เอ๋ยแม่ฝากให้เสนอว่าพ่อข่อยนั้นบ่ยินสะอ่อนดอกแม่เอ๋ย นาง เสือว่าพ่อแม่นั้นข่อยบ่เบิ่งให้เสียการลำคันดูน้ำคนเก็บกันส่วนเงินก็เสียพร้อมแหนงโสอมเอาไว้เจ้าเฮฮาสิดีกว่าเก็บแพงไว้ถ้าใส่ภาษาไข่บ่ห่วงมัน นาง ว่าแล้วมองดูหน้า พระมารดาเอ้ ยโอ้โอ้ยสัมฟ้า พา แม่เอ้ยแม่ไปสิเป็นบ่หัวซาอันบิดากาดพ่อนั้นเล่าเป็นไข่กะสร้างดาวนางเจ้าสิเป็นกะสร้างเจ้าโอ้ยค่อยบ่เบิ่งให้เสียการดอกแม่เอ้ย นาง ภาษาปล่อยบ่พอตายประเดี๋ยวเล่าก็หายเองเจ้ายาเก่งกว่ายานนาง ภาษาคนพิธีไข่ยาวใจดอกมากนี้ แม่เอ้ยแม่เมื่อวานนี้เห็นโยดีดี ลาวบ่ตายดอกนาอย่าไปห่อนให้นอนเล่นโยสบาย นะ เจ้ามันคนโพดให้เป็นอย่างแน่กะบ่อยบายดอกแม่เอ้ยบ่พอตายมันบ่ตาย อย่าโพดหลายอย่าเป็นบาปนะอย่าที่ดีบ่มีค่าถึงข้าวตายแล้วเมื่ออย่าที่แก้กะบ่สวง แม่เอ้ยแม่เสียยาไปกะบ่แล้วดอกเงินแก้วกะส่วนเสีย นะเจ้านั่นคนมักย่องเป็นอย่างแน่แล่นหายาตั้งแต่กูเป็นมายังบ่ตายกันโยมาจนเดี๋ยวนี้ ตายสาธิคนเฒ่าอยู่ไปโดนนักเย็นอยู่สบายใจสบายหัวที่บ่มีผู้เบาแนวคนเฒ่าดอกหกเขียน นะ ขั้นแม่นตายจังสิเมียน เฮียนเสียสร้างสบายใจ ไผสิจ้าก็ตามไผว่าข่อยเลี้ยวก็ตามเจ้า แนวภาษาคนเฒ่า กินยาหยังก็คือเก่าโยไปโดนก็ตายเป่าตายมือนี้มือหน้าอันคุณค่าก็ซ้ำกัน นะ แม่เอ๋ยแม่ยาจะว่าข่อยคัน ดอกซ้ำเต็มคนเสียนะสุขใจเด้ขันในไขกันดาคน กะพอแล้ว แม่เอ๋ยแม่กันตายเก่งแน่แนวสิทำบุญอยู่ดอกแม่ บ่เริ่มคนอีพ่อเลี้ยงแต่เดี๋ยวนี้ ค่อยบอนดู นะคุณพ่อแม่ลูกนั้น หนูแต่บ่เหตุทำตาม กันเหตุทำมีแต่สอนกันแม่นนอนจังเศร้าเว้า นะ เดี๋ยวนี้เมาแต่ตั้งเล่นเป็นเลือตายค่อยบ่เกี่ยวแม่เอ๋ยแม่หาเจ้าเด่นจังเดียวอีพ่อตายค่อยบ่งอไปหาเล่น ให้สวงใจแล้วละนาสาธา โจ